นมัสการค่ะ
อืม
ขอให้ พระอาจารย์ อธิบายคำว่า บุญ และการละบาปค่ะ
อ่า บุญเนี่ย พระองค์ตรัสเรื่องบุญกิริยาสาม นะ ทานศีลภาวนา ให้ทานก็เป็นบุญ รักษาศีลก็เป็นบุญ เจริญภาวนาก็เป็นบุญ ให้ทาน คือการรู้จักเสียสละ ปกติเนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายก็จะเห็นแก่ตัวไง นั้นถ้าเราเนี่ยละความเห็นแก่ตัวความตระหนี่ถี่เหนียวรู้จักเสียสละแบ่งปันนี่คือบุญละ เนี่ย ปุญญะละเป็นกุศลกรรมละ นะเป็นกุศลเจตนาละ เป็นผืนนาที่เป็น ผืนนาที่เป็นกุศลละ อันนี้ก็คือบุญพื้นฐานเลย นะ และถ้าเราสามารถกระทำจาคะ ในแบบ วางจิตถูกต้องได้ด้วย ก็จะไปถึงปรินิพพานได้เลย วางจิตไม่ถูกเป็นอย่างไรวางจิตไม่ถูกเนี่ย ได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีนิสงส์ใหญ่ คือไปเป็นเทวดาแค่นั้นแต่ตายจากเทวดา